วัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาพบกับผมในช่องบ๊อบโซล่าเซลล์บุรีรัมย์นะครับ วันนี้พามาทดสอบนะครับอินเวอร์เตอร์ 20,000 วัตต์นะครับ 20,000 วัตต์เป็นอินเวอร์เตอร์ไทยประกอบนะครับ เหมือนเดิมนะครับ อินเวอร์เตอร์ใหญ่เราก็จะทดสอบกับพวกเครื่องมือช่างนะครับ ก็จะมีปั๊มลม2แรงนะครับไฟเบอร์ 2,000 วัตต์นะครับ แล้วก็ตู้เชื่อมนะครับ ไอ้เครื่องมือเล็กๆเราไม่ทดสอบนะครับ มาดูหน้าตาอินเวอร์เตอร์เรานะครับ มาดูด้านในนะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าด้านบนก็จะเป็นจอที่เราสำหรับตั้งค่านะครับ ต่ำตัดสูงตัดโหลดเกินพวกโวลต์สูงอย่างนี้นะครับ ส่วนจอล่างนะครับ จอล่างก็จะเป็นมิเตอร์นะครับ มิเตอร์ซึ่งบอกโวลต์บอกแอมป์บอกวัตต์นะครับ ตัวนี้ก็บอกวัตต์นะครับ แต่บอกไม่ตรงนะครับ ตัวนี้จะตรงก่อนนะครับ มาดูด้านในนะครับ มีอะไรให้บ้างนะครับ ด้านในก็จะเป็น บอร์ดขนาด 32 เฟสนะครับ2ตัวขนานกันนะครับ ขั้วแบตนะครับ เราให้มา2ขั้วเลยนะครับ ก็คือบวก2ลบ2เลยนะครับ โช้ค2ทุกอย่าง2หมดนะครับ หม้อแปลงลูกละ10,000 วัตต์2ตัวนะครับ พัดลม4 นิ้วครึ่งนะครับ12 โวลต์4ตัวนะครับเป่าบอร์ดแล้วก็ดูดบอร์ดออกนะครับ สายแบตขั้วแบตให้ไป2เขาเรียกอะไร2ชุดเลยนะครับ ทดสอบกับไอ แบตเตอรี่นะครับ280 48 โวลต์นะครับ ก็มาทดสอบเริ่มแรกนะครับ จะเป็นปั๊มลมขนาด2แรงนะครับ เรามาดู ที่หน้านะครับ จอบนนะครับจะอ่านได้ 400 วัตต์นะครับ จอล่างจะอ่านได้ 800 วัตต์นะครับ ก็คือจอบนจอมันจะอ่านค่าแค่บอร์ดชุดเดียวนะครับ แต่ตัวนี้จะอ่านค่ารวมนะครับ แล้วก็จะเป็นไฟเบอร์ตัดเหล็กนะครับ ไฟนี้นะครับ ไฟเบอร์ เราจะทดสอบตัดเหล็กให้ดูนะครับ แล้วก็จะเป็นเชื่อมนะครับ ตู้เชื่อมนะครับ อันนี้หายแล้ว สาธิตให้ดูเฉยๆนะครับ ทีนี้ทดสอบปั๊มลมพร้อมเลยนะครับ แล้วก็จะทดสอบตัดเหล็กอีกนะครับ แล้ว เชื่อไหม ตัดเร็วกันนะ เราก็จะทดสอบทั้งเชื่อมทั้งตัดเหล็กนะครับพร้อมกันเลย โอเคนะครับ ปลั๊กเราพังนะครับ แต่อินเวอร์เตอร์เราไม่ตัดนะครับ ปลั๊กเรารับไม่ไหวนะครับ เอาใหม่นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ทดสอบให้ดูประมาณนี้นะครับ ใครที่สงสัยหรือสนใจนะครับ ก็สอบถามมาได้นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ